อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง Channel ใหม่ของผมนะครับ ผมเบสนะครับ ที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซม์ ดาร์บี้ เจริญนครนะครับ และช่องใหม่ของผมนะครับ ช่อง BRUNOFORD นะครับ ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ของผมไว้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ ถึงจะเปลี่ยนช่องใหม่แต่โปรโมชั่นยังคงร้อนแรงเหมือนเดิมครับคุณลูกค้า วันนี้ครับผมพามาเจอกับเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็น Open Cab นะครับยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับกับราคาค่าตัวของเขาแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า และตัวที่อยู่ข้างผมก็คือเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นแดดเล่นแสงมากครับคุณลูกค้า อันนี้แค่เดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ขัดทำความสะอาดนะครับหากมีการทำเคลือบแก้ว หรือทำสปาก่อนส่งมอบนะครับ รับรองว่าเงาตาแตกเลยครับคุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้าแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องใหม่ของผมไว้ด้วยนะครับช่อง BRUNO FORD Channel นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเจอกับ ราคาสเปค ที่มาจากโรงงานนะครับพร้อมกับแคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้เลยครับคุณลูกค้าว่ามันมีอะไรให้บ้างนะครับผมแล้วก็เด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ
Okay, let's go.
โอเคครับคุณลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวนะครับของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเจ็ดหนึ่งเก้านะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบซิงเกิลเทอร์โบนะครับหรือเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับผมคันนี้มาในลุคสีน้ำเงินนะครับเรียนตามตรงครับว่าสีตัวจริงเล่นแสงเป็นอย่างมากและถ้าโดนเคลือบแก้วเข้าไปด้วยโอ้โหเงาตาแตกครับคุณลูกค้า รับฟังให้ดีเลยครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่ผมครับที่ฟอร์ดไซม์ ดาร์บี้เจริญนครเรานะครับผมกับเจ้ารุ่น XL Plus คันนี้เลยนะครับ โปรพิเศษเลยครับฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับผมหรือ ส่วนลดราคาตัวรถราคาตัวรถจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าเหลือแค่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมหรือท่านใดที่ต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถแจ้งได้เลยครับผมจัดให้ได้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับมีสาม choice ให้เลือกเลยนะครับลดราคาตัวรถเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทหรือ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมหรือท่านใดนะครับพอมีกำลังทรัพย์ทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จัดให้ได้ครับเพียงแต่แจ้งผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ตาม ที่คุณลูกค้าต้องการเลยครับมาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามาเดินดูสเปครอบคันนะครับว่า XL Plus ที่ให้มาจากโรงงานเป็นอย่างไรนะครับว่ามีความพิเศษแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนสำหรับเจ้าตัวกระบะแคปยกสูงตัวเริ่มต้นของทาง NextGenRanger เราไปรับชมกันครับ มาครับคุณลูกค้ามารับชมด้านหน้านะครับของเจ้ารุ่น XL Plus นะครับผมจะเห็นว่าด้านหน้านะครับที่ให้มานะครับก็จะเป็นโลโก้คำว่า FORD นะครับตัวใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับพร้อมกับกระจังด้านหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับเป็นแผงรังผึ้งนะครับให้มาเป็น bead on สีดำด้านนะครับผมอ่าแล้วตัวนี้นะครับไฟด้านหน้าจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับตั้งแต่ไฟธรรมดาและไฟต่ำและไฟสูงนะครับแล้วก็ไฟผ่าหมากนะครับแต่จะยังไม่มีตัวไฟ daytime ที่เป็นรูปแบบ C-clamp นะครับแต่เรียนแบบนี้ครับว่าชุดไฟหน้าตัวนี้เป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติแล้วนะครับคุณลูกค้าอ่าในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างครับตัว H ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัวนี้จะยังคงไม่มีไฟตัดหมอกนะครับคุณลูกค้าอ่าและนี่ครับขอลากจูงที่มีมาให้ก็มีมาครับหนึ่งจุดที่มาจากโรงงานเลยโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านข้างอ่ะแต่ก่อนจะไปด้านข้างครับอย่างที่เรียนแจ้งครับคันนี้เป็นแบบซิงเกิลเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเหลือๆเลยสำหรับเจ้ากระบะ Open Cab ยกสูงตัวเริ่มต้นของทาง NextGenRanger เลยครับอ่ะมาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างบ้างนะครับอันนี้จะเป็นล้อเดิมที่มาจากโรงงานนะครับรัดมากับยาง Bridgestone นะครับผมขนาด อของยางอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็คือล้อกระทะจะเป็นขอบ สิบหก นิ้วไอ้ล้ออลลอยจะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับแล้วก็เหมือนเช่นเคยครับชุดช่วงหน้าไอ้ชุดช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นคอยสปริงนะครับพร้อมกับปีกนกอิสระสองตัวนะครับบนล่างตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับคุณลูกค้า อ่าให้การซับแรงที่ดีเยี่ยมเลยครับถัดมาด้านบนนิดนึงนะครับคิ้วซุ้มล้อที่มาจากโรงงานขนาดประมาณสามนิ้วผมนะครับที่วางลงไปนะครับสกู๊ปด้านข้างคำว่าเทอร์โบเห็นไหมครับคุณลูกค้าบ่งบอกคำว่าเป็นรุ่นที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผมอ่ากระจกหูช้างนะครับให้มาเป็นสีดำด้านนะครับตัดมากับตัวไฟ ไฟเลี้ยวหรือไฟผ่าหมากเองนะครับให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับบานกระจกนะครับมีการพับปรับแบบไฟฟ้านะครับแต่ตัวบานกระจกหูช้างจะเป็นการพับมือนะครับคุณลูกค้าไม่ได้เป็นพับแบบไฟฟ้านะครับผมแต่ตัวกระจกนะครับปรับมุมแบบไฟฟ้านะครับจะมีตัวปรับอยู่ที่ด้านในห้องโดยสารนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตัวมือจับเองก็จะเป็นสีดำนะครับผม เห็นไหมครับว่าตัวมือจับเองจะให้มาแบบสีดำด้านนะครับตัดกับตัวสีรถนะครับในส่วนของบันไดด้านล่างนะครับก็จะให้มาเป็นชิ้นดำนะครับเป็น พี วี ซี นะครับพร้อมผิวกันลื่นนะครับที่ให้มาจากโรงงานอ่าแล้วตัวนี้นะครับด้านหลังเองนะครับล้ออลลอยที่มาจากโรงงานขนาดเท่ากับล้อหน้านะครับผมอ่าแล้วก็ตัวแหนบบรรทุกนะครับที่ให้มาก็เป็นสี่แผ่นนะครับรับน้ำหนักการบรรทุกได้ที่ประมาณตันสองนะครับหรือ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับโช้ค นะครับด้านหลังก็เป็นโช้คน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นโช้คที่วางอยู่นอกแชสซีนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง NextGenRanger ทุกรุ่นเลยนะครับที่ให้มา ตัวนี้จะยังคงไม่มี บันไดขึ้นด้านท้ายนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟหลังไฟด้านท้ายนะครับก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะตัวนี้นะครับผม แล้วก็ฝาท้ายนะครับจะให้มากับโลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับพร้อมตัวหนังสือคำว่า Ranger ที่ปั๊มจมลงไปในตัว พื้นผิวฝาด้วยนะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับอ่า ตัวท้ายกระบะครับเดี๋ยวตัวนี้คุณลูกค้าจัดไปนี่ผมแถม liner จากโรงงานให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย มีความใหญ่ครับบรรทุกสัมภาระได้เป็นอย่างดีครับคุณลูกค้าอย่างที่เรียนแจ้งครับตัน สองพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับสามารถบรรทุกได้เลยอันนี้คือน้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานเลยครับสวยงามจริงๆครับสำหรับสีน้ำเงินท่านใดสนใจนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลย ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน ก็ได้ครับหรืออยากจะลดราคาตัวรถจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้หรือจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับคุณลูกค้าและตัวนี้ครับจะยังคงไม่มีบันไดท้ายมาให้นะสำหรับเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus อันนี้สามารถพูดคุยได้ครับถ้า จบกับผมเดี๋ยวผมดูให้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยอันนี้เรื่องเล็กจิ๊บจอยมากเดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารกันครับคุณลูกค้าไป มาดูในส่วนของห้องโดยสารกันครับคุณลูกค้าเบาะที่ให้มานะครับจะเป็นเบาะแบบผ้านะครับแต่ว่าทรงค่อนข้างมีความสปอร์ตอย่างมากเลยนะครับเป็นทรงคล้ายๆ bucket seat นะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับสำหรับเบาะของเจ้ารุ่น NextGenRanger นะครับแล้วก็ตัวมือปรับต่างๆนะครับเห็นไหมครับว่ากระจกต่างๆเป็นการปรับพับแบบไฟฟ้านะครับตัวพับบานกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าระบบ central lock มีมาให้นะครับผมกุญแจจะยังคงเป็นกุญแจแบบไขปกตินะครับและตัวนี้อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับระบบไฟเขาเองนะครับมีการปรับแบบ auto ก็ได้หรือ manual ก็ได้นะครับตัวนี้หายห่วงเลยอ่าพวงมาลัยนะครับจุดเด่นของทาง NextGenRanger ทุกรุ่นเลยที่ให้มานะครับเป็นพวงมาลัย e-Pass นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหมครับคุณลูกค้าผมใช้สองนิ้วผมหมุนได้เลยมีความเบามากซึ่งข้อดีของพวงมาลัย e-Pass ก็อย่างที่เรียนแจ้งเลยครับรถจอดนิ่งๆหรือว่าเคลื่อนตัวช้าๆจะมีความเบานะครับรถวิ่งแรงๆวิ่งทำความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆพวงมาลัยเขาจะหน่วงจะหนักขึ้นให้เรื่อยๆนะครับสร้างความมั่นใจและความกระชับในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมหน้าจอแสดงหน้าปัดนะครับขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้าสามารถกดเลือกดูได้เลยครับอ่าโหมดน้ำมันจะหมดไม่มีนะครับรถเตือนเฉยๆครับว่าน้ำมันจะหมด <laughs> อันนี้สวยงามมากๆครับหน้าจอแสดงหน้าปัดด้านหน้านะครับบวกมากับนี่ครับปุ่มต่างๆนะครับกดรับโทรศัพท์กดควบคุมจอ Sync โฟร์ เอ ได้เลยครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะครับและนี่ครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับคุณลูกค้าเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับลิงก์กับระบบ Ford Pass ที่เราจะมอบ ประสบการณ์ การดูแลผ่านระบบนะครับให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ออกรถกับทาง Ford NextGenRanger เลยนะครับตัวแอร์เองก็เป็นการปรับอุณหภูมิแบบแยกซ้ายนะครับและขวาแยกออกจากกันนะครับแต่ตัวพัดลมจะยังคงปรับที่เดียวนะครับอุณหภูมิปรับแยกได้ ถัดลงมาครับช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะครับคุณลูกค้าพร้อมกับช่องวางสัมภาระวางของในด้านหน้านะครับและนี่ครับเป็นเกียร์ manual นะครับแบบหก speed นะครับที่ให้มาท่านใดที่ต้องการความเร้าใจความสนุกในการขับขี่พลาดไม่ได้เลยครับกับเกียร์ manual หก speed อ่าสวยๆเลยครับในชุดคอนโซลด้านในเองก็เป็นสีเทาแลมโบตัดกับสีดำนะครับซึ่งสีดำที่ทางโรงงานให้มาไม่ใช่ดำด้วนนะครับจะออกเป็นดำคล้ายๆ Kevlar นะครับซึ่งค่อนข้างให้ความสวยงามเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับเจ้ารุ่น XL Plus คันนี้นะครับแล้วในส่วนของด้านหลังนะครับภายในห้องโดยสารด้านหลังก็มีความกว้างขวางอันนี้ยังไม่ได้ใส่เบาะคนนั่งนะครับแต่วันที่คุณลูกค้ารับรถผมใส่ให้ผมแถมให้นะครับอ่าอันนี้เป็นตัวโชว์นะครับท่านใดสนใจรีบเลยครับเหลือไม่กี่คันไม่กี่สีแล้วครับสนใจทักสอบถามผมได้เลยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูสเปครอบคันนะครับที่มาจากโรงงานนะครับและเน้นย้ำอีกทีครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยร้อนแรงสุดพิเศษนะครับและที่สำคัญเลยมีจำนวนจำกัดนะครับมีไม่เพียงมีเพียงไม่กี่คันนะครับที่ทางช่องของผมนะครับ BRUNO FORD นะครับและ Ford ไซดาบี้เจริญนครเราจัดโปรโมชั่นเด็ดๆเผ็ดๆมันๆให้กับทางคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าชอบแบบไหนทักสอบถามผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับผมเบสคนดีคนเดิมนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยเหมือนเช่นเคยนะครับคติการทำงานของผมเลยครับซื้อกับผมตรงไปตรงมาครับลูกค้าทุกท่านคือญาติอันนี้คือคติการทำงานเลยนะครับเรียนแบบนี้ครับว่าอันนี้คือช่องใหม่ของผมนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆและสาระดีๆนะครับและโปรโมชั่นดีๆจากทางช่อง BRUNO FORD นะครับโอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปและลาไปเพียงเท่านี้ครับมาติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าว่าผมจะมี NextGenRanger รุ่นไหนและ Everest รุ่นไหนมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่องของผมได้รับทราบรับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ